คุณผู้ชมครับเต๋าต้องเล่าวันนี้กลับมาเจอกันแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยนะจะมาพูดถึงเรื่องราวของนายกรัฐมนตรีของเราก็คือคุณอุ๊งอิ๊งนั่นเองเนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยหนึ่งเนี่ยแน่ๆเลยคือมันไม่ใช่เรื่องราวของแค่การเมืองแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวระดับประเทศที่หลายคนให้ความสนใจเนี่ยประชาชนทุกคนในประเทศไทยเนี่ยให้ความสนใจกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับทุกคนรวมถึงวงการบันเทิงของเราวันนี้เนี่ยก็จะดูควบคู่กันไปคู่ขนานกันไปเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องราวของการเมืองแล้วตอนนี้มันเป็นเรื่องของคนไทยทุกคนที่จะติดตามเรื่องนี้จับตามองเรื่องนี้เป็นพิเศษก็คือเรื่องราวของท่านนายกรัฐมนตรีคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยที่มีการยกหูโทรศัพท์โทรไปหาฮุนเซนพูดคุยกันส่วนตัวนะฮะเกี่ยวกับกรณีข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมีปัญหากันอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมช่องบกนี่แหละนะฮะทีนี้เนี่ยนะฮะก็ไม่คิดว่าการโทรไปพูดคุยของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยครั้งนี้เนี่ยนะฮะจะถูก record เอาไว้โดยฮุนเซนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมทีนี้บอกว่า พอหลัง record เสร็จคุยกันเสร็จนู่นนี่นั่นเสร็จเนี่ยนะครับก็คือมีการปล่อยคลิปเสียงออกมาซึ่งไม่แน่ใจว่าการปล่อยคลิปเสียงออกมาในครั้งนี้ของฮุนเซนเนี่ยไปโกรธอะไรของแม่ทัพภาคที่สองหรือเปล่าหรือว่าโดนกดดันจากตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็เลยมีการปล่อยคลิปนี้เนี่ยออกมานั่นเองครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยพอปล่อยคลิปนี้ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะแน่นอนว่าคนไทยทุกคนที่ได้ติดตามเรื่องนี้นะฮะคุณผู้ชมก็ได้ยินคลิปเสียงกันนี้แบบเต็มๆเลยสิบกว่านาทีด้วยกันนะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยเนี่ยมันมีสองประเด็นใหญ่ๆที่มีคนพูดถึงกันอย่างมากมายเนี่ยนะฮะที่ท่านนายกเนี่ยได้มีการพูดเอาไว้ในคลิปเสียงที่มีการพูดคุยกับฮุนเซนผู้นำของกัมพูชาเนี่ยนะฮะอันแรกเนี่ยก็คือเรื่องราวของที่บอกว่าเนี่ยเห็นใจหลานหน่อยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านอยากจะได้อะไรอันนี้เนี่ยหมายถึงว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยบอกกับฮุนเซนบอกว่าอยากได้อะไรเนี่ยก็ให้บอกมาเลยเนี่ยเดี๋ยวจะจัดการให้ซึ่งอันนี้เนี่ยหลายคนก็มองแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพูดแบบนั้นออกไปเนี่ยแล้วก็จะจัดการเรื่องอะไรนะครับคุณผู้ชมทั้งที่ประเทศไทยของเราเนี่ยไม่จำเป็นหรือว่าไม่มีอะไรที่จะต้องไปง้อเขมรเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าบ้านเราเนี่ยก็คือประเทศที่กำลังพัฒนาแต่ว่า กัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่ด้อยการพัฒนาแล้วเราเนี่ยจะไปง้ออะไรของกัมพูชานะฮะเลยก็ทำไมถึงจะต้องให้กัมพูชาเนี่ยถือไพ่เหนือกว่าเราอันนี้เนี่ยหลายคนก็สงสัยนะกับคำถามนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ใดๆก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะนายกเองก็ออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขออภัยคนไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราติดตามกันไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะอีกอันนึงก็คือบอกว่าไม่อยากให้อ่าฮุนเซนเนี่ยไปฟังฝั่งตรงข้ามกับเราเนี่ยมากนักเนี่ยก็คือแม่ทัพภาคที่สองนะฮะโอ้โหอันนี้หลายคนได้ยินคลิปเสียงปุ๊บเนี่ยก็ตกใจเลยว่าโอ้ทำไมนายกถึงพูดไปแบบนั้นนะฮะบอกว่าเป็นคนของฝั่งตรงข้ามของเราหมดเลยนะฮะไม่อยากจะให้ท่านเนี่ยรู้สึกว่าไม่ชอบใจนะครับหรือว่าโกรธเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในคลิปเสียงนั่นเองนะหลายคนเนี่ยก็แน่นอนแหละนะพอได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ทำไมถึงมีการไปพูดแบบนั้นอย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยบ้านเราเนี่ยไม่มีอะไรที่จะต้องไปง้อเขมรเลยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วถ้ามันมีการพิพาทกันเกิดขึ้นเนี่ยก็ควรจะทำตามกระบวนการขั้นตอนไป หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะแต่ก็เข้าใจได้เนี่ยที่มีการอธิบายเอาไว้ของท่านนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันหน่อยเนี่ยว่าการอธิบายเอาไว้ของท่านนายกเนี่ยว่าอย่างไรกันบ้างซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแถลงการเนี่ยล่าสุดก็คือวันนี้เลยเนี่ยบอกว่าขออภัยพี่น้องประชาชนปมคลิปเสียงหลุดจากการพูดคุยกับผู้นำกัมพูชานั่นเองเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะเพราะว่าขออภัยที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่สบายใจดิฉันเนี่ยได้พูดคุยกับแม่ทัพภาคที่สองแล้วก็อธิบายถึงเจตนาว่าเป็นเพียงเทคนิคการสื่อสารที่จะเจรจาเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้เข้าใจเขาก่อนเนี่ยแล้วเราเนี่ยจะได้มีการพูดคุยต่อรองดีเทลต่อๆไปนะครับเพื่อที่จะได้มีการหยุดปะทะกันเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นการเรียกว่าการใช้จิตวิทยาอะไรสักอย่างนึงนี่แหละนะฮะแล้วก็บอกว่าอันนี้เนี่ยคือความตั้งใจที่แท้จริงเลยของนายกรัฐมนตรีที่ได้มีการยกหูหาฮุนเซนนี่แหละนะครับแล้วก็บอกว่า ต้องการที่จะให้สถานการณ์เนี่ยสงบสุขแล้วก็ไม่ทราบจริงๆว่าจะมีการ record เสียงเอาไว้หรือว่าอัดคลิปเสียงเอาไว้แล้วก็เอามาเผยแพร่แบบนี้นั่นเองนะฮะวันนี้เนี่ยนายกบอกว่าไม่มีเวลาที่เราเนี่ยจะมานั่งทะเลาะกันแบบนี้แล้วนะเราจะต้องปกป้องอธิปไตยของเราไว้รัฐบาลเนี่ยยินดีที่จะ support กองทัพทุกรูปแบบนะครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยก็คือความตั้งใจที่จะทำร่วมกันกับกองทัพหลังจากนี้นั่นเองนะ แม่ก็เรียกได้ว่าเป็นคำอธิบายชี้แจงครั้งที่สองนั่นแหละเนี่ยครั้งแรกที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ หลังจากที่คลิปเสียงหลุดออกมาปุ๊บเนี่ยนะฮะท่านนายกก็ reaction take action ทันทีปึ้งโดยการออกมาแถลงข่าวแต่ณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าร้อนระอุนะฮะหลายคนก็ได้สารมาแบบแรกไปแล้วเนี่ยว่ามีการพูดคุยกันหลังบ้านนู่นเนี่ยแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็ยังไม่มีคนฟังสักเท่าไหร่นะจนกระทั่งนี่แหละที่อ่านให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นการออกมาชี้แจงในครั้งล่าสุดนี่เลยของท่านนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับก็อ่ะใครคิดเห็นแบบไหนเนี่ยลองคอมเมนต์เข้ามาดูหน่อยนะสำหรับเรื่องนี้นะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนเนี่ยได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่า แหมมันเป็นเรื่องราวที่น่าจะยอมรับได้ยากเลยเพราะว่ามันเป็นภัยความมั่นคงของประเทศเลยและมีการไปพูดคุยเจรจากันแบบนั้นเนี่ยแล้วเราเนี่ยแหมมีไพ่เหนือกว่าดันนะฮะจะไปให้ฮุนเซนเนี่ยถือไพ่เหนือกว่าเราอีกนะครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถูกถกเถียงกันในบ้านเราเนี่ยอย่างมากมายแล้วทุกคนก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเนี่ยรวมถึงคนบันเทิงบ้านเราก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เกิดขึ้นเหมือนกันอ่าอย่างคนนี้แพรรี่ไพวันของเรานั่นเองครับคุณผู้ชมที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เอาไว้เนี่ยใน Facebook นั่นเองเนี่ยอันแรกเนี่ยก็มีการบอกนี่แหละเนี่ยบอกว่าเสียเหลี่ยมฮีฮุนดุยซะแล้วนะครับคุณผู้ชม จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ยเอาออกไปก่อนเนี่ยแล้วก็ให้มองเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของบ้านเมืองนะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมทางด้านของแพรรี่เองก็ยังได้มีการโพสต์อีกโพสต์หนึ่งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนี่ยก็คือโพสต์นี้นั่นเองบอกว่าท่านเนี่ยก็รู้ว่าสิ่งที่ฮุนดุยทำเนี่ยก็เพื่อคะแนนนิยมของตัวเองนะครับไม่ได้เพื่อมิตรไมตรีอะไรนะครับคุณผู้ชมความจริงใจอะไรทั้งนั้นเลยนะไม่ใช่นะฮะแล้วท่านเนี่ยยังจะไปเป็นตัวตลกเป็นหมากในเกมให้เขาอีกหรอคะนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แพรรี่เนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมแน่นอนว่าหนึ่งคนที่ถูกจับตามองอย่างหนักนะฮะในตอนนี้ก็คืออ่านี่นะฮะคุณหญิงสุดารัตน์นั่นเองนะครับที่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันสำหรับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชมพอมันเกิดคลิปเสียงแบบนี้หลุดออกมาปุ๊บเนี่ยนะฮะแน่นอนว่า คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยก็ได้มีการเคลื่อนไหวใน Twitter นะบอกว่าหลานกำลังจะถูกโจมตีขอให้ลุงเนี่ยช่วยหน่อยนะไม่ใช่เสียงของผู้นำที่ปกป้องอธิปไตยแต่คือเสียงของคนที่ห่วงตัวเองมากกว่าประเทศนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปฟังกันหน่อยครับคุณผู้ชมว่าคลิปเสียงคลิปนี้ของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยได้มีการพูดเอาไว้ว่าอย่างไรกันบ้างนั่นเองครับ
ทุกท่านได้ฟังคลิปเสียงที่นายกรัฐมนตรีได้คุยเป็นการส่วนตัวกับผู้นำกัมพูชาหรือยังคะต้องบอกว่าการเป็นผู้นำของประเทศจะต้องยืนอยู่เหนือผลประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าผลประโยชน์ของตัวเองเริ่มต้นในการเจรจาก็ผิดแล้วค่ะเริ่มต้นด้วยการเว้าวอนขอร้องให้ uncle ช่วยหลานหน่อยหลานถูกโจมตีในประเทศจะแย่อยู่แล้วซึ่งมันเห็นเจตนาชัดเจนค่ะว่าไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศถ้านายกคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศจะต้องไม่เจรจาอย่างนี้ถึงแม้จะเป็นการเจรจาส่วนตัวเรียกลุงเรียกหลานไม่ผิดค่ะแต่ต้องเจรจาว่าในฐานะลุงก็เป็นผู้นำของประเทศกัมพูชาหลานเป็นผู้นำของประเทศไทยปัญหาข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเรามาพบเจอกันเพื่อที่จะหาทางออกจากปัญหานี้ให้วินวินทั้งสองประเทศได้อย่างไรเพราะอย่างไรเสียพรมแดนเราก็จะติดกันอยู่อย่างนี้ไปอีกชั่วกับชั่วกันพี่น้องสองฝั่งชายแดนก็เป็นพี่น้องกันเราควรจะหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกันไม่ใช่นำปัญหาเข้าสู่ศาลโลกแล้วก็นัดเจรจาอย่างเปิดเผยโดยความสัมพันธ์ส่วนตัวนี่แหละค่ะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ของส่วนรวมไม่ใช่เอาความสัมพันธ์ส่วนตัวมาเว้าวอนขอร้องให้เขาช่วยเพราะหลานถูกโจมตีอย่างยิ่งในประเทศขอให้ลุงช่วยหน่อยเริ่มต้นเจรจาแบบนี้เสียศักดิ์ศรีของการเป็นผู้นำไทยค่ะมันต้องเริ่มต้นว่าในฐานะเป็นหลานก็ได้แต่เป็นผู้นำของประเทศต้องการที่จะหาข้อยุติอย่างสงบและเชื่อว่าการเจรจาทวิภาคีระหว่างเราทั้งสองจะสามารถหาข้อยุติเพื่อเป็นประโยชน์ของทั้งสองประเทศได้แต่ผิดหวังค่ะเพราะที่ฟังมานี้เนี่ยเป็นการขอร้องเพื่อที่จะให้ ทางผู้นำกัมพูชาช่วยไม่ได้ช่วยประเทศไทยนะคะ ช่วยให้หลานอย่าถูกด่ามากกว่านี้ มันอะไรกันคะ ประเทศไม่ใช่ของคุณนะคะ ประเทศเป็นของประชาชนทุกคน โปรดให้เกียรติให้ศักดิ์ศรีให้หน้าคนไทยด้วยค่ะ ที่สำคัญค่ะ ไม่ควรที่จะไปพูดพาดพิงในเชิงลบ โดยเฉพาะบอกว่าแม่ทัพภาคสองนั้นอยู่คนละฝั่งกับเรา อยากได้คำอธิบายค่ะ เรานั้นหมายถึงใครคะ หมายความว่าอย่างไร และไปกล่าวหาเขาว่าเขาพูดเท่ๆ ซึ่งวันนี้ถ้าไม่มีกองทัพไม่มีแม่ทัพภาคสองเนี่ยนึกภาพไม่ออกเลยค่ะ ว่าเราจะย่ำแย่มากกว่านี้ขนาดไหน นี่เราก็เสียเปรียบกัมพูชาไปหลายขุมแล้วนะคะ
นี่อันนี้แหละครับทุกคนก็คือเป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นนะหนึ่งมุมมองของคุณหญิงสุดารัตน์นั่นเองที่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะฮะและแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยที่ติดตามเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทุกคนก็คือพยายามที่จะหาคำตอบนะว่าสิ่งที่มีการพูดคุยกับฮุนเซนเนี่ยอ่าท่านนายกเนี่ยพูดถึงอะไรยังไงนะก็อ่านคำอธิบายให้ฟังไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนะฮะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะหนึ่งสิ่งที่คนไทยบ้านเราเนี่ยไม่แตกแยกกันเลยนะฮะก็คือเรื่องราวของการที่บอกว่าไม่อยากให้ประเด็นนี้เนี่ยนะฮะจนมันกลายเลยเถิดเป็นรัฐประหารนั่นเองเนี่ยซึ่งเนี่ยคุณสรยุทธ์เองก็ออกมาพูดว่าไม่เอารัฐประหารนั่นเองนะครับทุกคนก็คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยหลายคนเนี่ยก็คือติดตามข่าวเรื่องนี้มากพอสมควรเนี่ยแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่มีความเห็นตรงกันเนี่ยก็คือไม่อยากให้เกิดรัฐประหารในประเทศไทยเกิดขึ้นอีกนั่นเองเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนการเขาเรียกว่าแช่แข็งเศรษฐกิจเลยนะฮะถ้าเกิดรัฐประหารเกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลกระทบหลายอย่างแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่ากว่ามันจะผ่านจุดนั้นไปได้นะเราก็เคยกันมาแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะพี่โดมปกรณ์รำของเราเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์เหมือนกันบอกว่าสิ่งที่พวกเราเนี่ยคนไทยทุกคนมีเนี่ยก็คือความสามัคคีเนี่ยไม่ว่าจะใครก็ตามนะครับคุณผู้ชมไม่สามารถที่จะทำลายได้นั่นเองนะครับก็มีคนออกมาเคลื่อนไหวเยอะแยะมากมายหลายคนนะฮะอ่ะอย่างเนี่ยนะฮะบอสณวัฒน์เองก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะพอได้ยินคลิปเสียงแล้วเนี่ย แม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะบอสเองจะอยู่ต่างประเทศก็มีการเคลื่อนไหวนะฮะใน Facebook ส่วนตัวบอกว่าถ้าไม่ยุบสภาวันนี้เนี่ยนะฮะก็จะพานางงามในสังกัดไม่ว่าจะเป็น Miss Grand International Miss Grand Thailand หรืออ่า Miss Universe ที่เพิ่งได้ลิขสิทธิ์มาต่างๆนานาที่อยู่ในสังกัดของ เอ็ม จี ไอ เนี่ยนะฮะไปประท้วงนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะฮะบอสณวัฒน์เนี่ยเขาก็ยืนหยัดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะโดยเฉพาะเวที Miss Grand เนี่ยที่บอกว่ายืนข้างประชาธิปไตยนั่นเองนะฮะก็มีการออกมาโพสต์แบบนี้แหละนะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้ก็ยังไม่หมดนะฮะก็พอบอสโพสต์ปุ๊บเนี่ยนะฮะนางงามในสังกัดเนี่ยก็คือเชอเอมเนี่ยเนี่ยนะก็คือมีการออกมาโพสต์เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมถึงเรื่องราวเรื่องนี้นะฮะก็คืออันนี้แหละนะฮะที่มีการออกมาโพสต์บอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะเอมขอแสดงจุดยืนเนี่ยในฐานะปัจเจกนะฮะเป็นการต่อต้านรัฐประหารอย่างที่บอกไปนะคุณผู้ชมว่า เรื่องนี้ไม่มีใครอยากจะให้เกิดรัฐประหารเนี่ยฮะแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีจุดยืนทางการเมืองเป็นของตัวเองนะครับโดยไม่ได้มาจากการถูกบีบบังคับทางสังคมนั่นเองเนี่ยเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยอ่ะเพราะว่าทุกๆครั้งเนี่ยกระแสสังคมเนี่ยจะเลือกคนดีแล้วก็คนร้ายตามขั้น ตามขั้วของการเมืองที่มีอำนาจนั่นเองแต่ว่าคำพูดของเราเนี่ยจะติดตัวไปตลอดแม้ว่าในวันที่ขั้วของการเมืองเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ ขอฝากไว้เท่านี้สำหรับโพสต์นี้ค่ะ แล้วก็เป็นการแชร์โพสต์ของบอสณวัฒน์มานั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยโอ้หลายคนในวงการบันเทิงเนี่ยก็มีการออกมาแสดงจุดยืน แล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยอย่างมากมายเลยนะฮะซึ่งเรื่องของชายแดนไทยกับกัมพูชาที่มันเกิดคลิปเสียงหลุดออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องที่คนไทยหลายคนด้วยว่าทุกคนดีกว่าในประเทศไทยเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็จับตามองเรื่องนี้ไปอย่างมากมายเลยนะฮะหลังจากนี้คงต้องติดตามรอดูกันต่อไปนะครับว่า หนึ่ง การที่พรรคฝ่ายค้านเองนะหรือว่าประชาชนบางกลุ่มบางส่วนเนี่ยตอนนี้เริ่มมีการออกมาชุมนุมแล้วแล้วก็มีการเรียกร้องให้ยุบสภาหรือไม่ก็มีการลาออกของท่านนายกรัฐมนตรีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะฮะจะมีการลาออกหรือไม่อะไรอย่างไรเนี่ยฮะก็มีการเรียกร้องกันอยู่สองข้อนี้นะครับแล้วก็มีหลายคนออกมาเปิดเนี่ยว่าแนวทางหลังจากนี้เนี่ย สามเส้นทางนะฮะที่จะมีให้รัฐบาลชุดนี้เนี่ยเลือกก็คือหนึ่งลาออกสองก็คือยุบสภานะฮะหรือไม่ก็สามเนี่ยจัดการเลือกตั้งใหม่นะฮะแล้วก็แสดงความรับผิดชอบด้วยแต่ที่แน่ๆเนี่ยหลังจากที่ดูกันมาติดตามกันมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็คือมีการออกมาแถลงอย่างมากมายหลายฉบับของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คือยืนยันว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ต่อนะฮะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะรอบคอบมากขึ้นในการพูดคุยกับผู้มีส่วนร่วมนะฮะหน่วยงานที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีการพูดคุยมากขึ้นโดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่สองนี่ครับที่ก่อนนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นเกิดขึ้นไปเนี่ยที่บอกว่าอยู่คนละฝั่งกับเรานู่นนี่นั่นนะฮะอย่างคุณหญิงสุดารัตน์เองเนี่ยก็ออกมาขอนะฮะว่าอยากจะให้ออกมาชี้แจงตรงนี้หน่อยว่าหมายความว่าอะไรอย่างไรนะฮะซึ่งล่าสุดที่ออกมาชี้แจงเนี่ยก็ยืนยันแล้วว่ามีการพูดคุยเจรจากันแล้วก็อธิบายให้ฟังไปแล้วแม่ทัพภาคที่สองเขาเข้าใจแล้วหลังจากนี้รัฐบาลเองนะฮะกับแม่พักแม่ทัพภาคที่สองเองเนี่ยก็คือจะมีการร่วมมือกันแล้วก็พร้อม support แม่ทัพภาคที่สองอย่างเต็มที่นั่นเองอ่ะเรื่องนี้คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมว่ามันจะไปในทิศทางไหนโดยเฉพาะเรื่องราวของความตึงเครียดเนี่ยของชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาช่องบกนั่นเองครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะที่เอามาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเนี่ย ได้ติดตามรับชมกันเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการเมืองหรือมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของคนไทยทั้งประเทศที่จะจับตามองแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะคุณผู้ชมคือเราก็รักแผ่นดินเกิดบ้านเราเนี่ยก็คือจะพาอ่าครอบคลุมครอบคลุมหรือว่าปกป้องประเทศไทยของเราเนี่ยให้หลุดพ้นจากตรงนี้ไปได้โดยดีที่สุดแล้วก็ให้เรียกว่าบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะนะฮะคุณผู้ชมคงต้องติดตามรอดูกันต่อไปสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้นั่นเองครับ